ฮะ หมูบ่ ยัง
หมูเต้น หมูเต้น หมูเต้น
อ๋อ เอาแล้วนี่หมู อันนี้เราออกมาแล้วเนี่ย หนาว หนาวแล้วเนี่ย กินอะไร กินอะไรอ่ะ ฮะ
ขอบคุณมากมายนะครับ นี่เลยนะครับ ขอให้มีความสุขมากมายนะครับคืนนี้ มีความสุขมากมายเลยนะครับ รอบสุดท้ายสักทีเดียวนะครับ
หัวใจติดดินสวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวรองคูณสวัยมาอาศัยใจข้าปากบัวเอาแรงเป็นทุนสู้งานเงินเดือนต่ำๆเก็บเงินหัวใจติดดินสวมกางเกงยีนเก่าๆออกพอกนาก้าวมาเป็นดาราชาวดินบ่ลืมปลาร้าบ่ลืมปนาบ่ลืมถิ่นก่อนจะออกสินสายลืมก่อนพี่น้อง เสียงพินเสียงแค้นแซวสวนเสียงพินเสียงแค้นแซวสวนดอกน้ำนวลว่าในต้นยัวเป็นเพชรชาวดินที่บ่ลืมลางยาบ่ไกลจากกองหัวแฟนกับลงสุดแดนทุกแรงใจบ่เคยลืมไหลผู้คอยเกื้อหนุนผู้มีพระคุณบ่ลืมสิลูกหลานชาวดินบ่ลืมบ้านเอ่ย เจ้า ความพอหนาวแน่แล้วเมื่อนอนก่อนนะมาเด้อแม่เด้อ โอ้ยแน่ใจว่าห้องไก่กลางไฟวิ่งจันว่าห้องไก่กลางไฟวิ่งจันว่าใจนางลำพันกับพี่ยอดสร้างมาตอนไหลมาพี่แน่สร้างมาตอนไหลมาพี่แน่อิตาฟ้าเลียแต่เมื่อลงหัวดอกโอ้น้องจองรับเสียงหาผู้ยังบอกหักคนคือน้องจับจองได้มาเด้อคุณพี่จับจองได้มาเด้อคุณพี่น้องว่าตีดอกไอ้ใจเจ้าหักนางและลูกหลานกำลังพังไม่เด้อและลูกหลานกำลังพังไม่เด้อสับน้อยลำเพิดอื่นหาแค่ซอน อ่อนความหักละลายสาวไม่ใจบ่ทันมีห้อยบ่มีคนผู้ควรอ้อยจะกอดได้ใส่เสมออ้อยกันกอดจะกอดได้ใส่เสมออ้อยกันกอดการขอย้อนแต่บรรดาหัวใจอีหลายังงองยังแวงสองแก้มยังเป็นแปลงแสงหัวใจยังแดงสีบงานยังบูหัวใจยังแดงสีบงานยังบูไอ้สุยิ้มรอจะน้ำตาไหลคอเมื่อนี้รอรออายบ่เห็นแต่แค่เส้นใจเป็นดีว่าดีบ่หัวใจออกอ่อนคือก้อนผ่านไปลอยสำนักอีกหน่อย ผู้ใดสิคอยเอาใจมาคนวันนี้น้องน้องหัวใจล้นที่พอแต่คนได้ให้แรงใจ ก่อนที่น้องพอ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเบินเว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 ินหาวันเรื่องอ่านวันที่โอ้ยชี้มวนชี้มวนสา ชีเป็นตัวแทนหมู่บ้านกองดังปังปังชีขอเด้งอันเพื่อนสาวปล่อยจึงออกเคยแพ้พัดที่ส่องสายตา ปานดาราท่านหนึ่งเตียตัว โอ้ยชีเสิร์ฟอีกแล้วที่เต้นสะบัดอีกแล้วที่หมดต้องกลัวยศพี่น้องที่เพื่อนทางเพื่อนสาวจะทางสังเลทางที่นะเดินฟินละเล ชีจะเสียในแต่ละมือในแต่ละดีเอาเส สร้างตำนานชีเสิร์ฟ ชีไม่ได้มาเอามงไม่ต้องมงไม่ต้องเศร้าที่มาเอาตำนานจะไม่จมจะไม่หักจะไม่ตายเอาวันตายคนที่เธอไม่เคยพัง ชีจัดหนักตลอดไป เตรียมตัวนะจ๊ะแม่จ๋า ยาวป่ะ แล้ว จังสีละเนาะจะมีกำลังใจเฮ็ดงาน
เพื่อนญาติว่าถึงรางวัลที่หนึ่งเสร็จแล้ว
โอ้ยถือกอยู่ค่ะผู้ใดปรบมือขอให้ถือกนะคะเด้อ
อันผู้ใดว่าผมมือก็ขอให้สุยอยู่หัน
ถือคือกันละเนาะแม่เนาะบ่ได้เด้มาเบิ่งหมอลำสาวหน่อยบ่ถือเลขบ่ได้เด้อค่ะ
จังไหนจะหนาวคักหนาวแน่แต่มาปางกูบ่เนี่ยเอา
อัน คุณตำรวจคะ
เพื่อนฮะ
อันบอกว่าอินปิดแอร์ให้หนูในเด้อค่ะเด้อหมอลำร้องเพลงบ่ได้แล้วค่ะ
เอาแต่ตำรวจกับหนาวคือกันเนาะ
<laughs> จ๋าคุณแม่ ป้าดทูตาสะอ่อน ขอเสียงผู้สาววัย60 ปีแน่แล้ว อยู่ใสเนาะ
อยู่นี่ว่าแม่น
มีแต่ผู้สาวคนงามๆสันดอก
อยู่นี่ว่าแม่น 60แล้ว มาอันยังกว่าเพื่อนว่า
เขา
มา
ยังไม่ได้หอดเข่าดาวอยู่อ่ะ
มันหนาวไหม
ไปยังเร็วแท้เข่าดาวเดือนหนาพุ่น
มาแคมปิ้งแคมปิ้ง
อ๋อแคมปิ้งคือหยังค่ะ
เอ้านี่มันตัวลมหนาวหนาวแรกของปีนี้นี่
อ๋อแม่นบ่ค่ะ
เหยียบสิบ่ได้หนาวแล้ว
โมโหแล้วค่ะหลัก สิบอกให้ว่าพ่อพ่อแม่ FC ค่ะท่านคันได้กินกันอย่าว่ากันเด้อค่ะอาจารย์นักดนตรีหนูเพิ่นบ่อาบน้ำแล้วค่ะ
คือหูจัก
โอ้ยถือใจอันอาจารย์มือกลองค่ะคุณต้องว่าสิบ่อาบน้ำนี่
อาจารย์จอดแล้วอาบเบิดมือละ
โอ้ยเนาะ สมพ่อแล้วเขากันไหนกับหนูหนูกับบ่อาบน้ำคือกันกับหันกับบ้านกันนอนเลย
นี่ตาอาจารย์ใจว่าอาบน้ำมู
ฮะคือว่าจังซั่นโอ้ยหัวซะเว้าอยากอายเพิ่น
เรา พูดน้อยเราอาบน้ำพวกลิตรขวดเดียวแล้วก็อยู่ได้แล้ว
แม่สติอาจารย์ใจผู้สาวหลายเนี่ยจะสิไม่เห็นขายหนาบ่ได้ดิ ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะอีหลากับลูกหลานชาวศรีสะเกษนี่แหละค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เรา มันคือประกวดนางงามแต่วันนี้
โอ้ยเขินเนาะเมื่อเด่นบ้านเจ้าของบ่เขินจังไดมีทุกคนงามๆสะดอกศรีสะเกษก็ได้
โอ้ยน้อง
ลาละผู้หนึ่งงามบ่แม่งามบ่ค่ะ
ให้
โอ้ยน้องงามอยากหาเงินจกเบียร์ให้เราซื้อเบียร์เด้แต่บ่เห็นได้เงินอยู่แม่ โอ้ยเก็บเงินก่อนไปแม่อาจารย์เดี๋ยวหน่อยหน้ามาให้บักลาคนไทยแล้วแม่นอยากได้อีหยังสิเบิดจะตั้งให้พอมอนไว้ขอแค่บักลาพอใจ ที่เราคนดีถึงใจยังก็ได้ เรียบร้อยสิเต ขอแค่บักลาพอใจที่เราคนดีถึงใจยังก็ได้ เรียบร้อยสิเต ยาวมาก เชิญอีกรอบแล้วกันจ้าขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ ส่งขอช่วงต่อไปก็แล้วกันจ้าได้มาพบกับพี่ลาที่ช่วงล้ำเรื่องต่อก่อนเด้อค่ะอยู่น้ำกันสักก่อนเด้อแม่เด้ออย่าฝากกลับเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
เปรียวสักกะสิวหัวใจส่งน้ำหลวงพ่อพระไสยปีนี้บ่มีน้องใจห้องดอกคำหา ดอกคำหาพระนางเอ๋ย สัจจาสัจจังบ่แน่ลอยลิ้นพัดแง่งเพียวแปรพินไปลูกยอกระน้ำเนื้อเสียงก่อนสิคงเวียนหลวงพ่อพระไสยลูกมาละสดเพื่อนหัวใจ ลูกมาละสดเพื่อนหัวใจหักแหลกสลายไปแล้วเด้อ ความไกลเราบ่ใส่ต่อแก้วแห้งเงากะบ่ต้องใจบ่ใส่สารนอต่อคอตีได้กะบ่ได้ไกลบ่โซดาด้วยบ่โซดาด้วยเว้ามวนก็เป็นพิษ